มาจ้า มื้อนี้ยายมุกเฮ็ดข้าวมันไก่ มาเฮ็ดน้ำจิ้มข้าวมันไก่กันจ้ะ เต้าเจี้ยวค่ะ มะนาวสดจ้ะ ขิงค่ะ น้ำตาลปี๊บ กระเทียม พริกสดค่ะ ต้องเอาขิงแก่ด้วยจ้ะเด้อ มันจั่งสิอร่อย มาเตรียมกันค่ะ มาเฮ็ดกันจ้ะ ผสมลงไปเลยค่ะ น้ำตาลปี๊บลงค่ะ เครื่องลงเลยเลยจ้ะ อยากได้เผ็ดก็ได้เอาเผ็ดเผ็ด บีบมะนาวเลยค่ะ บ่ใส่น้ำส้มเลยจ้ะเด้อ ร้านอาหารส่วนมากเขาสิใส่น้ำส้มจ้ะ แต่แม่มุกบ่ใส่จ้ะ ยายมุกไม่ใส่ ใส่มะนาวแทนค่ะ จะหอม มันจะหอมกลมกล่อมจ้ะ น้ำตาลปี๊บ ผสมให้เข้ากันค่ะ ส่วนมากเขาสิใส่อันนั้นเนาะจ้ะเนาะ ใส่น้ำตาลปี๊บ ใช้น้ำตาลทรายแดง เป็นยามุกก็ใส่ค่ะ น้ำตาลปี๊บ มะนาวค่ะ ใส่น้ำมะนาวค่ะ ของอาหารเฮ็ดหลายๆก็จะใส่น้ำส้มเลยค่ะ บ่เอาค่ะ บ่หอม บ่แซ่บ ไม่อร่อยนะคะ มันมีกลิ่นนำนะจ๊ะ กลิ่นน้ำส้มค่ะ สามารถทำขายได้นะคะ บ่ใส่เครื่องอันนั้นเด้อจ้ะเด้อ บ่ใส่เครื่องบด เพราะว่าเครื่องบดทำให้อาหารเราจืดไม่อร่อยจ้ะ ผสมให้เข้ากันเลยจ้ะ หอมจะหอมขิงหอมกระเทียม หอมมะนาวค่ะ สูตรนี้ได้มาแต่โดนเลยเด้จ้ะ ตั้งแต่สมัยเป็นสาวขึ้นใหม่ มาเฮ็ดงานจ้ะ สมัยแต่กี้บ่มี YouTube เด้อค่ะ ซุมื้อนี้หยังก็ YouTube บ่มีเฮ็ดหยังบ่เป็นก็ YouTube ค่ะ แต่นี่ใช้สมองความจำค่ะ เฮ็ดงานบ้านนั่นล่ะ แต่ว่าอยู่ติดกับร้านขายข้าวมันไก่เนาะจ้ะเนาะ จำสูตรเพิ่นมาเลยจ้ะ เพิ่นขายดีดีจ้ะ นี่จ้ะหน้าตาก็จะประมาณนี้ หอมอร่อยค่ะ ใช้มะนาวจ้ะ ไม่ใช้อันนี้ค่ะ บ่ใส่เครื่องบดน้ำจ้ะ อร่อย หอมมะนาวค่ะหอมมะนาวจริงๆนะคะ สามารถทำขายได้ค่ะ ไม่มีอะไรมากมายค่ะ มีขิง มีกระเทียม เอามีดนี่แหละค่ะเฮ็ดเอาบ่บดเอาจ้ะ บดไม่ใช้เครื่องบดจ้ะ ขิงกระทุบซะก่อนแล้วก็ มาอันนี้ค่ะซับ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 ให้ละเอียด กระเทียมคือกันค่ะ หอมมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะมาเลยจ้า หอมอร่อยจริงๆนะคะเต้าหู้ บ๊ายบายค่ะ